จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริกกับมอร์ตี้ต้องติดอยู่ในโลกเมตาเสมือนจริงที่ความเป็นจริงทุกอย่างบิดเบือนไปหมดแถมมันต้องพบกับศัตรูเก่าที่คุ้นหน้าอีกด้วยงานนี้บอกเลยว่างานยากซะแล้วล่ะครับเพราะหมอนี่มันมีพระเยซูเป็นพวกด้วยงานงอกซะแล้วสิครับเรื่องราวจะจบลงยังไงไปพบกับการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของริกกับมอร์ตี้แบบดั้งเดิมกันได้ในสรุปริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่หก อี พี ที่เจ็ดครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนฝากจ่ายค่าผ่านทางให้ผมกล้า Tooney tunes กันคนละหนึ่งไลค์นะหรือใครที่เคยหลงมาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมเตรียมพาราไว้กระปุกหนึ่งด้วยนะเอาล่ะถ้าจ่ายเรียบร้อยทำใจให้โล่งๆแล้วพวกเราไปลุยพร้อมกันเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้วใน Rick and Morty ก่อนเรื่องราวใน อี พี ที่เจ็ดจะเริ่มเรื่องได้มีการเล่าย้อนทบทวนความทรงจำให้คนดูสักนิดนึงเราจะได้เห็นสเปซเบธสารภาพว่าเขามีอะไรกับเบธภรรยาของเจอรี่ในตอนที่สามเราจะได้เห็นริกซ้อมปืนข้ามมิติที่สำเร็จในตอนที่หกแล้วเรายังได้เห็นริกกับมอร์ตี้ในชุดเชอร์ล็อกโฮมกับหมอวัตสันกำลังคุยกับแจ็คเดอะริปเปอร์ เอ่อเรายังได้เห็นซัมเมอร์บอกว่าตัวเองท้องเห็นฝนตกเป็น meatball ได้เห็นเจอรี่ตายเพราะโดนผึ้งต่อย เออและเราก็ยังได้เห็นเบธโดนประหารชีวิตในข้อหาฆ่าสามีตัวเองอีกด้วย เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ความเดิมตอนที่แล้วนี่หว่าที่ผ่านมามันมีที่ไหนกันล่ะโว้ยซึ่งริกเองก็ยังงงไม่ต่างจากคนดูและรู้ตัวเองก็น่าจะโดนพลังของอะไรสักอย่างเล่นงานอยู่แน่ๆเลยจัดฉากบิดเบือนความจริงของตัวเองให้ได้แต่งงานกับมอร์ตี้ก่อนจะจัดฮันนีมูนกันในห้องที่ฉาบด้วยไอออนดิวเทเรียมที่สามารถชะลอเรื่องเล่าให้ช้าลงได้ริกได้เรียกสติมอร์ตี้ว่าตอนนี้พวกเราได้ติดอยู่ในวังวนความเดิมตอนที่แล้วอยู่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เราได้เห็นเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องจริงเลยและทางเดียวที่จะหักล้างความเดิมตอนที่แล้วได้คือการเปล่งออกมาว่าตอนต่อไปในริกแอนด์มอร์ตี้นั่นเองเมื่อมอร์ตี้เปล่งออกมาว่าตอนต่อไปในริกกับมอร์ตี้ปุ๊บเจ้าตัวปัญหาก็โผล่มาทันทีโดยมันมีชื่อว่าลีออนความเดิมที่มีพลังในการปล่อยพิษเสมือนจริงหรือพิษเมตาให้เหยื่อเชื่อว่าตัวเองกำลังดำเนินเรื่องไปแบบไม่สิ้นสุดส่วนตัวมันจะดูดกินศักยภาพในการเล่าความเดิมของเหยื่อกินเป็นอาหารนั่นเองริกกับมอร์ตี้กระโดดฟัดกับมันอยู่แบบนั้นและหลุดเข้าไปอยู่ใน title เปิดรายการที่พวกเราคุ้นเคยด้วยกันใช่ครับเล่นกันดื้อๆแบบนี้เลยจนกระทั่งริกกับมอร์ตี้สามารถหลุดจากภวังค์ของลีออนความเดิมมาได้เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นแค่ตัวละครริกบอกให้มอร์ตี้พยายามอ้วกพิษเมตาออกมาให้หมดไม่งั้นตัวตนไร้สาระในโลกเมตาจะยังมีอยู่ซึ่งขณะนั้นเองลีออนก็ได้ชิงจังหวะที่ริกเผลอหนีเข้ากำแพงที่สี่ไปชั้นของเมตาจนได้แม้จะถูกยิงไปนัดสองนัดก็ตาม ริกเลยต้องหยิบแว่น วี อาร์ ที่ใช้สแกนกำแพงที่สี่มาสวมให้กับทั้งคู่เพื่อตามหาพิกัดไปจัดการกับลีออนความเดิมไม่งั้นมีหวังว่าหมอเนี่ยมันได้ทำลายล้างความเป็นจริงจนบิดเบือนไปหมดโดยพิษของเมตาแน่ๆริกเปิดประตูมิติด้วยรีโมทก้าวเข้าสู่โลกเมตาในกำแพงที่สี่พร้อมกับมอร์ตี้ซึ่งในโลกแห่งนี้เป็นโลกที่อยู่ขั้นกว่าของคำว่าเรื่องเล่าเพราะมันไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดาแต่เป็นโลกโคตรเสมือนจริงเลยต่างหากเออนี่พี่แกจะแซะพี่มาร์คหรือเปล่าเนี่ยริกกับมอร์ตี้ต้องเจอกับสคริปต์มากมายที่ถูกใช้เล่าเรื่องในหนังและการ์ตูนทั่วโลกเช่นคำว่า trials ที่เป็นบททดสอบหากนักแสดงในเมตาเลือกเดินทางนั้นเขาก็จะได้กลายเป็นฮีโร่ในอนาคตเพราะมีการผ่านบททดสอบจนแข็งแกร่งเหมือนกับฮีโร่รุ่นพี่นั่นเองและการที่เราอยู่ในโลกเสมือนจริงแบบนี้เท่ากับเรากำลังอาบรังสีเมตาอยู่ทำให้ตัวตนในโลกความเป็นจริงของเราถูกลดทอนลงไปเรื่อยๆถ้าไม่รีบออกไปตัวตนนั้นก็จะถูกลบไปตลอดกาลอีกด้วยภารกิจนี้ก็เลยต้องแข่งกับเวลาอีกต่างหากริกกับมอร์ตี้ตามเบาะแสไปจนได้เจอกับลีออนความเดิมที่แอบอยู่และไล่มันจนมุมแต่สิ่งที่มันทำกลับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดหมอนั่นมันสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันจะเล่นมุกเดียวกับริกในตอนรถไฟเล่าเรื่องเนี่ยชิบหายแล้วทันใดที่ลีออนสวดมนต์พระเยซูเจ้าก็ลอยลงมาจากฟากฟ้าพร้อมเปล่งแสงรอบตัวแบบนี้ สถานการณ์ดูจะแย่ลงสุดๆเพราะลีออนได้พระเยซูซิกแพคแน่นมาเป็นพวกแถมข้างหลังริกกับมอร์ตี้ยังได้เจอกับศัตรูเก่าอย่างสตอรี่ลอร์ดหรือหลอดเรื่องราวใจเกเรในตอนรถไฟเล่าเรื่องอีกด้วยและเหตุผลที่เขามาอยู่ในโลกเมตาก็เพราะในตอนนั้นที่ริกแต่งเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเจ้าให้กับเขาเนี่ยทำให้หลอดเรื่องราวถูกส่งไปอยู่ในไบเบิลของเด็กแต่หมอเนี่ยมาใช้ทักษะเล่าเรื่องขั้นเทพเล่าเรื่องพระคริสต์ในแบบของตัวเองที่เรียกว่าเทพมากๆจนก้าวข้ามเรื่องแต่งกลายเป็นความจริงเมตาได้สำเร็จนั่นเองก่อนที่หลอดเรื่องราวจะสั่งให้เยซูลูกน้องของเขาจัดการกับลีออนซะเพราะความจริงแล้วลีออนก็เป็นแค่เหยื่อล่อที่ถูกส่งไปล่อริกเข้ามายังโลกเมตาเท่านั้นทีเนี้ยก็ได้เวลาล้างแค้นที่สะสมมาสักทีหลอดเรื่องราวสั่งให้เยซูซ้อมริกกับมอร์ตี้ให้หนักโดยไม่สนสักนิดว่าในทางเทคนิคแล้วมอร์ตี้จะเป็นเด็กคริสเตียนแต่อย่างใดเพราะเยซูคนนี้เป็นเจ้าแห่งฝันร้ายที่หลุดมาจากมีมพระเยซูที่ถูกชาวเน็ตหยิบไปล้อนั่นเองหลอดเรื่องราวขโมยรีโมทข้ามมิติเมตาของริกมาและจะใช้มันสร้างแรงผลักดันที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นตัวละครในเรื่องเล่าที่สมบูรณ์แบบทั้งในเมตาและในโลกความเป็นจริงให้ได้ก่อนจะย้ายไปยังโลกจริงโดยทิ้งให้เยซูจัดการพวกนี้ต่อทว่าขณะที่เยซูเจ้ากำลังเผลอเจ้าลีออนที่ยังไม่ตายก็แอบมาสูบพลังของเยซูจากด้านหลังพิษเมตาทำให้ท่านถูกย้อนความเดิมกลับไปหลายพันปีก่อน สมัยยังจีบสาวที่เป็นโสเภณีจนถูกแขวนกับไม้กางเขนตอนไปเตะสัตว์ประหลาดหรือตอนสู้กับท่านเคาน์แดคูล่าก็ยังมีแถมยังได้รู้อีกว่าเยซูนั้นเป็นอมตะจริงๆและได้พลังจากแม่มดด้วยอืมแต่ช่างเถอะทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ความเดิมปลอมๆเลยนะมอร์ตี้ขอบคุณลีออนที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้แต่ริกกลับไม่สนและเดินไปฟาดหัวหมอนั่นจนสลบเพื่อพาเขาไปสถานที่แห่งหนึ่งภาพตัดกลับมาที่หลอดเรื่องราวที่ตอนนี้เข้ามาโลกความเป็นจริงได้แล้วโดยที่ที่หมอนี่เลือกจะมาคือต้นกำเนิดของตัวเขาเอง Citadel Toys หรือปราการของเล่นใน The Citadel สถานที่วางจำหน่ายรถไฟเล่าเรื่องที่มอร์ตี้ซื้อมานั่นเองโดยในร้านขายของเล่นหลอดเรื่องราวได้พบกับนักเขียนคนหนึ่งที่ก็เปรียบเหมือนพ่อของเขาได้เหมือนกันเพราะชายคนนี้คือคนสร้างตัวละครเขาขึ้นมาใส่ในรถไฟเล่าเรื่องนี่แหละพอมาถึงปุ๊บพี่หลอดของเราก็ใส่ซะยับและเช่งว่านักเขียนสร้างตัวละครเขาได้ห่วยแตกมากๆเพราะตอนนี้เขาต้องแหกกฎทุกอย่างออกมาเองตอนนี้เขาได้ฆ่า Rick Sanchez จนกลายมาเป็นตัวจริงแล้วแต่ทำไมคนสร้างฉันน่ะถึงตกอับแบบนี้วะแกต้องช่วยให้ฉันยิ่งใหญ่ในโลกความจริงด้วยเพราะงั้นบอกแรงจูงใจในการสร้างฉันขึ้นมาซะ นักเขียนก็เลยอธิบายว่าการสร้างหลอดเรื่องราวในรถไฟเล่าเรื่องคือความอัปยศที่สุดในชีวิตของเขาเพราะครั้งหนึ่งเหล่าริกเคยอยากให้เขาสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตัวร้ายที่ออกมาเล่าวีรกรรมของพระเอกอารมณ์แบบตัวร้ายมาเล่าวีรกรรมของแบทแมนนั่นแหละครับซึ่งมันเป็นไอเดียที่กากมากๆสุดท้ายก็เลยทำให้ไอของเล่นรถไฟเล่าเรื่องเนี่ยออกมาห่วยแตกจนมันขายไม่ออกทำชีวิตคนคนหนึ่งพังและตกอับอยู่แบบนี้นี่แหละ เพราะงั้นถ้านายหวังว่าจะได้แรงจูงใจจากฉันแล้วก็ฉันไม่มีหรอกเว้ยถ้านายอยากได้แรงจูงใจก็ใช้แรงจูงใจในการหาซะสิคำพูดโง่ๆของชายคนนี้ดันไปเกิดแรงจูงใจในการสร้างแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ในหัวของหลอดเรื่องราวซะอย่างนั้นและแผนต่อไปนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้เขากลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่แรงจูงใจได้ ชิบหายแล้วแค่คิดก็ชิบหายแล้วจริงๆ ก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ริกกับมอร์ตี้ที่กำลังลากลีออนความเดิมไปยังสถานที่หนึ่งซึ่งมันเป็นสำนักงานใหญ่ของ The Self-Referential Six ที่เป็นการรวมตัวเนิร์ดเบต้าที่เชื่อเรื่องโลกเสมือนจริงมาไว้ด้วยกันแล้วเป้าหมายของริกไม่ใช่การมาที่นี่เฉยๆแน่นอนแต่เป็นการชิงตัวนักโทษคนหนึ่งที่จะสามารถพาทั้งคู่ออกไปโลกความจริงได้ก็เลยเอาตัวลีออนมาฝากขังเพื่อแทรกซึมเข้าไปยังคุกเมตานั่นเองแต่การมาบุกถึงถิ่นเจ้าแห่งเมตานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆอยู่แล้วริกกับมอร์ตี้ต้องพบกับแก๊งผู้พิทักษ์เมตาที่ประกอบไปด้วยมิสลีดหัวหน้าแก๊งพลังเป็นปริศนาแฟลชแบ็ก ผู้มีพลังย้อนความทรงจำคอนนี่ Trinity Error นักสร้างความไม่ต่อเนื่องโปรตากอนิกผู้มีรังสีเปลี่ยนให้คน no name กลายเป็นตัวเอกได้ และมิสเตอร์ทวิสผู้มีพลังหักมุมเรื่องราว โดย ห้า สมาชิกแห่ง Self-Referential Six เป็นตัวแทนของผู้โคตรพ่อโคตรแม่แห่งการเล่าเรื่อง ที่คุมทุกอย่างที่เรื่องเล่าควรจะมีนั่นเอง แต่ช่างเถอะครับ สรุปแล้วมันก็เป็นแค่ทีมกากๆทีมหนึ่งที่ให้มอร์ตี้ตบเกลียนเล่น เพราะใช้พลังหักมุมของมิสเตอร์ทวิสแกล้งล้มตัวลง แต่ปากไปคาบสลักระเบิดของหมอนั่นออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว เป็นการหักมุมในหักมุมทำให้ทั้งคู่รอดเข้ามายังคุกเมตาได้สำเร็จ ริกพามอร์ตี้ไปหานักโทษคนนั้น เขาชื่อว่าเบลดคอน มีพลังที่ร้ายกาจที่สุดในโลกเมตาเพราะเขาเป็นคนที่มีพลังตรงข้ามกับเรื่องราว และสามารถทำให้สิ่งต่างๆ กลายเป็นอีกอย่างได้ หรือก็คือมีพลังในการบิดเบือนความจริงนั่นเอง แต่ยังไม่ทันที่จะเจรจาอะไรกันมากมาย เหล่าผู้พิทักษ์เมตาก็โผล่มา ริกก็เลยจำใจต้องปล่อยเบลดคอนออกมาถ่วงเวลาให้ ส่วนทั้งคู่ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนต่อไป ขณะที่พลังของเบลดคอนนั้นบอกเลยว่าของจริงครับ แค่เพียงเขาลั่นวาจาแค่ไม่กี่คำ ก็สามารถจัดการกับสมาชิกทีม Self-Referential Six ได้อย่างง่ายดายและยังเปลี่ยนให้ที่นี่กลายเป็นความว่างเปล่าบนผลส้มอีกต่างหาก แบบเนี้ยเรียกว่าชิบหายจริงๆแล้วล่ะครับ แทนที่จะมาขอให้ช่วยดันกลายเป็นจะฆ่าตัวตายซะอีก ริกกับมอร์ตี้ต้องเดินรอนแรมออกมาจากสำนักงานเมตาพเนจรท่ามกลางความหนาวเหน็บ และกำลังจะตายลงจากภาวะเลือดแข็งตัว แต่ทว่ากลับมีชายคนหนึ่งในผ้าคลุมมาช่วยทั้งคู่เอาไว้ซะก่อน ริกกับมอร์ตี้ตื่นขึ้นมาพบกับชายคนนั้น เขาเป็นชายแก่ที่ชื่อว่าโจเซฟแคมเบล หรือโจแคมเบล นักเขียนชาวอเมริกันชื่อดังที่เชี่ยวชาญด้านศาสนา และเรื่องเล่าปรัมปรา เจ้าของวลีที่ว่า ความตายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นั่นเอง และยังพบอีกว่าเจ้าลีออนความเดิมมันยังไม่ตายอีกด้วย เพราะงั้นในตอนนี้ก็คงมีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะกลับสู่ความเป็นจริงได้ คือต้องยอมให้เจ้าลีออนความเดิม มันกัดกินด้วยพิษเมตา ริกยอมให้ลีออนดูดกลืนศักยภาพในตัวเขาเพื่อแลกกับความเดิมที่เดินเรื่องไวกว่า และออกเดินทางไปทั่วโลกเมตาเพื่อตามหาแร่ธาตุเล่าเรื่อง สร้างเป็นประตูข้ามมิติไปโลกแห่งความเป็นจริง และหลังจากผ่านมาหลายปีไวเหมือนโกหกจนทั้งคู่หนวดเฟิร์ม ริกก็ทำสำเร็จจนได้ครับ ในช่วงเวลานั้นลีออนได้เข้ามาบอกให้ริกบังคับตัวเองให้เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่แค่เรื่องเสมือนจริงจากพิษเมตาซะ และเขาจะสามารถเอาเครื่องข้ามมิติไปด้วยได้ และในท้ายที่สุดริกกับมอร์ตี้ก็สามารถก้าวข้ามโลกเมตาเข้าสู่โลกความเป็นจริงได้สำเร็จผ่านไตเติลเปิดเรื่องที่พวกเราคุ้นเคยกันสักที ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่นักเขียนคนนั้นกำลังจะเริ่มโปรเจกต์สร้างแรงจูงใจให้กับหลอดเรื่องราวพอดี โดยเจ้าเครื่องโคตรพ่อโคตรแม่สร้างแรงจูงใจที่ใช้รถไฟเล่าเรื่องมาเป็นส่วนประกอบก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยได้ดูดกลืนแรงจูงใจจากทุกคนในเดอะซิตาเดลมาเป็นของเขาเรียบร้อย แต่ก็ถูกริกกับมอร์ตี้ที่ข้ามมิติมาขัดขวางเอาไว้ซะก่อน ริกเปิดฉากสู้กับหลอดเรื่องราวว่าที่ศัตรูหน้าใหม่ที่อยากจะสถาปนาตัวเองเป็นมิสเตอร์นิบัสของริกอย่างดุเดือด โดยซิกแพคแน่นๆทั้งคู่จนโรงงานผลิตตุ๊กตา Rick Sanchez เถื่อนแทบจะพังพินาศ แต่ไม่ว่าจะทำยังไง เจ้าหลอดเรื่องราวก็จะฟื้นพลังกลับมาได้จากแหวนที่ดูดกลืนแรงจูงใจของทุกคนอยู่ดี งานนี้ก็เลยต้องพึ่งมอร์ตี้แล้วที่รับหน้าที่เจรจากับนักเขียนคนนั้นให้หยุดเครื่องดูดแรงจูงใจซะแต่ก็อย่างว่าแหละครับมอร์ตี้เนี่ยนะจะเจรจากับใครได้งานนี้ก็เลยต้องพึ่งวิญญาณของโจแคมเบลที่โผล่มาให้มอร์ตี้เห็นแค่คนเดียวในการช่วยเจรจากับนักเขียนอย่างน้อยหัวอกคนทำงานสายเนี้ยก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องมอร์ตี้สื่อสารทุกอย่างที่โจอยากจะบอกกับนักเขียนราวกับเป็นร่างทรงมาเองและประโยคประโยคนึงได้ไปสะกิดใจกับนักเขียนคนนั้นตัวละครวายร้ายที่คุณสร้างขึ้นมาน่ะมันไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาก็คือเวลาคุณเขียนคุณนั่นแหละที่เป็นตัวร้ายซะเองถ้าคุณอยากเป็นฮีโร่คุณต้องหยุดเดี๋ยวนี้คำพูดสุดบาดใจของโจทำให้นักเขียนยอมหยุดเครื่องนั่นลงเปิดโอกาสให้ริกตืบเจ้าหลอดเรื่องราวจนตกลงมาข้างล่างปางตายในช่วงเวลาสุดท้ายก็คงต้องเป็นนักเขียนคนนี้นี่แหละครับที่ต้องปลิดชีพตัวละครวายร้ายที่เขาสร้างขึ้นมาจากความผิดพลาดของตัวเองลงตามคำกล่าวของโจแคมเบลแต่ริกก็มาเสริมให้อีกว่าโจยังพูดเพิ่มอีกด้วยนะว่านายอ่ะต้องใช้ตุ๊กตาริกรุ่น Limited Edition รุ่นใหม่ในการฆ่าเจ้าหมอนั่นน่ะนักเขียนก็เลยหยิบตุ๊กตาริกมาปิดหน้าหมอนั่นจนขาดอากาศตายไปอย่างอนาถก่อนที่ริกจะราดน้ำมันจุดไฟเผาเครื่องสร้างแรงจูงใจทิ้งซะแล้วก็กระโดดข้ามมิติไปพร้อมกับชัยชนะที่สามารถพิชิตทั้งโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งเมตาได้สำเร็จแล้วก็เป็นอันจบ อี พี ที่เจ็ดลงอย่างสมบูรณ์แบบและเป็นการกลับมาผจญภัยสุดกาวตามแบบฉบับของริกกับมอร์ตี้ดั้งเดิมได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากๆเลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกาวสมใจอยากไหมล่ะครับแถมโคตรจะปวดหัวเลยเนี่ยคือตอนแรกก็ว่าจะไม่เลยนะพยายามจะทำใจให้สบายๆแต่ก็โคตรจะปวดหัวอยู่ดีไหนใครเป็นบ้างคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะจะได้ทำออกมาบ่อยๆเลยหรือที่ใครที่หลงมาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ